อ่ะเดี๋ยวเตรียมดูก็นับ
อ่ะหนึ่งสอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่คุณพ่อนะครับสวัสดีครับโรงเรียน
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราวันนี้ก็มันได้มาเยี่ยมบ้าน ตำบลจันอัด ตำบลจันอัดเนาะบ้านอะไรครับบ้านนี้
จ้ะ มันโคงกระชายโคงกระชาย
บ้านคุ้งก ระชาย อันนี้วันนี้มาให้หลายเจ้าตอนนี้มาอยู่ซุ้มนี่อยู่4เจ้าอันนี้ชื่ออะไรลูก
วิวิทย์ศรีไพรครับ
วิรวิทย์ศรีไพรชื่อเล่นชื่อลิวนะ
ริวครับ
คือหลิว
ครับ หลิวอยู่มออะไรลูก
ม.6/3ครับ
6/3เราละ
นภัสนันเก่าเจ้าค่ะ
6ครับ
สี่
กับคุณแม่
ชื่อ
ของใคร
รัชยา
รัชยา
เฉียบกลางชื่อเล่นชื่อว่าแบมแบม
6/3
อันนี้
6ทับ
ตุลารัตน์นวลเกษมค่ะแต่ว่า
ชื่อเล่นชื่อว่าแบม
5/5
คนนั้นนามสกุลกับแม่แต่ว่า
ไม่เป็นไรครับอันนี้มาอยู่ซุ้มไหนครับ
นี่นะบ้านหลังนั้นนะ
หลังติดกันอันนี้ติดกันเนี่ย1 2
จ้ะ อยู่กับบ้านแบม
ปันแบมเรา
อันนี้
ไหน
หมู่อยู่ม 5
อันนี้ ดูทั้งรังนะครับนี่คงจะ เพิ่งแห้งครับ <laughs> คุยผิวตรงไหนลูก
นี่ครับ
อ๋อ ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนหนักไหมตอนช่วงไหน
หลายอยู่ครั้งคันท่วมหลาย
ได้ไหมเอาวางก่อนก็ได้วางก่อนก็ได้เดี๋ยวนะ
หลายอยู่จ้ะ แล้วของหน้าต่างนั่นแล้วคุณครูนั่นน่ะ
หลาย อะไรนะ
ห้องน่ะ
ของหน้าต่างนั่นดิ
นั่นเนี่ย
จ้า
โอ้โห
นั่นน่ะของบ้านหลังน้อยนั่นดิ
นั่นน่ะ
ฮะ
จ้านั่นนั่นน่ะ
โอ้ถ้าเดินมันก็ประมาณนี้ผม
จ้าจ้า
นั่น
รถผ่านไม่ได้เลยนะนี่
ไว้น้ำขึ้น
เนี่ย
ตรงนี้รถผ่านไม่ได้เลย
เอาเราไล่ไปมายังไงเวลาไปมา
เราพากันเดิน
เดินยังไงเนี่ย
ก็เรือเรือ
จ้า
อ๋อมีเรือด้วยอ๋อมีเรือโอเคนู่นครับเรือเพราะนั้นก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจพี่น้องมาเองครับและสำคัญคือโรงเรียนห่วงใย การเป็นอยู่ของนิดหน่อยเลยก็อาจจะมีของมาฝากนิดหน่อยของอุปโภคบริโภคนะครับก็นี่นิดหน่อย4คนบ้านโค้งกระชาย ไอ้จำนวนยี่สิบโอ้รถมาได้ขยะ